นะครับ เรามาดูกันว่าราคาจริงๆมันขายกันเท่าไหร่ อูนิแปดสิบกรัมหนึ่งบล็อกปกติมัน สองพัน นะครับ เราลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนมาทานบุฟเฟ่ที่ไฮโซอาชมพู่ยกมาโชว์หน่อย
ค่ะ
อ่าดูดูเลยครับ ดูเลยดูเลย มาดูกันครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับว่า
ค่ะ
ราคาที่ผมพูดนี่มันจริงไหมนี่ครับ กล่องเล็กนี้เป็นบาฟุนนะครับ บาฟุน
ค่ะ
จากฮอกไกโด ราคาปกตินะครับ กล่องนี้แปดสิบกรัมเราขายกัน สองพัน แต่ถ้าท่านมาทานบุฟเฟ่ผมทำโปรโมชั่นบุฟเฟ่นะครับ ขายแบบไม่เอากำไรเลย เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศุกร์เสาร์ที่นี่หมดแล้วหมดเลย แต่ตัวนี้ มุราสกิเนี่ยเราหมดของแล้ว เราไว้ขาย บุฟเฟ่พันเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ใครมีเวลา โทรมาเห็นคลิปนี้อยู่เนี่ยคือวันนี้เนี่ยคือวันที่หนึ่งเนี่ยผมขายแค่ศุกร์เสาร์ที่นี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ค่ะหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ
ไม่มีใครกล้ามา เชฟชมพู่การันตี
ค่ะ ค่ะ
อูนิรสห้า